จริงๆอะเอาแบบจะได้ไปงานเทศกาลต่างๆ ที่แบบไปต่างประเทศแล้วมันก็จะมีงานแบบถ่ายแบบมีงานแบบไปโปรโมทของซีรีส์แล้วก็หนังที่เขา plan ไว้แล้วที่ประเทศจีนด้วยไอ้อย่างหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องเลื่อนไป ถามว่ามันก็พลาดโอกาสที่เข้ามาแต่ว่าเราเข้าใจค่ะ ที่เสียดายมากเหรอคะมันจริงๆก็ก็เสียดายก็เสียดายหมดที่เข้ามา
หมดเลยชวดไปเกือบสิบงานเลยไหมอะหรือว่าเกินเกิน
ก็ก็เกินก็เกินเกิน หนักมากค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่ไม่ได้บินนะคะ ก็คือ หนูเงียบไปพร้อมกับโควิดเลยค่ะ จริง ๆ คือเราแบบเข้าใจสถานการณ์ เพราะว่ามันไม่โดนแค่เราคนเดียว แต่ว่ามันคือทั้งโลกจริงๆอะค่ะ ซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้เราก็ได้แต่รอวัคซีนที่คุ้มค่าที่จะฉีด เพื่อแบบ ไปต่างไปทำงานต่อต่างประเทศ หรือว่าออกเดินทางต่อข้างนอกค่ะ ก็ได้แค่ protect ตัวเองโดยการใส่แมสแล้วก็เจลล้างมือล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ก็ทำงานที่ไทยไปก่อนค่ะ มันไม่ถึงขั้นว่างานที่เราชวดไปเป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วอย่างที่คนทราบว่าแบบมี How to ทิ้งใช่ไหมคะ ซึ่ง จริงๆอะเอาแบบจะได้ไปงานเทศกาลต่างๆ ที่แบบไปต่างประเทศแล้วมันก็จะมีงานแบบถ่ายแบบมีงานแบบไปโปรโมทของซีรีส์แล้วก็หนังที่เขา plan ไว้แล้วที่ประเทศจีนด้วยไอ้อย่างหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ต้องเลื่อนไป ถามว่ามันก็พลาดโอกาสที่เข้ามาแต่ว่าเราเข้าใจค่ะ ที่เสียดายมากเหรอคะมันจริงๆก็ก็เสียดายก็เสียดายหมดที่เข้ามา
หมดเลยชวดไปเกือบสิบงานเลยไหมอะหรือว่าเกินเกิน
ก็ก็เกินก็เกินเกิน เพราะว่าปกติเวลารับงานไม่ได้แบบ ไม่ได้ดูที่จำนวนขนาดนั้น แต่ว่าดูที่เนื้องานมากกว่าว่าเราเราทำแล้วจะสนุกกับมันไหมแล้วแบบผลออกมาเนี่ยคนจะชอบแล้วแบบมันน่าติดตามไหมมากกว่าค่ะ อันนี้คือถ่ายโชคดีมาก อันนี้คือออกแบบอะได้ไปถ่ายที่อเมริกาแล้วก็ถ่ายเสร็จก่อน ที่โควิดกำลังจะประกาศว่าแบบเออเนี่ยโควิดมาแล้วนะ คือกลางเดือนมกราซึ่งออกแบบบินกลับมาก่อนตอนต้นเดือนมกราพอดี ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ไปลงเทศกาลฟิล์มฟันซันแดนซ์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าใครได้เป็น member ของเทศกาลก็น่าจะได้ชมกันเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ก็อยากให้เข้าไทยเหมือนกันไม่รู้ว่าหนูหนูไม่ทราบเลยว่าเขาจะอะไรยังไง เพราะว่า official ยังไม่ประกาศ แล้วก็ไม่ค่อยได้อัปเดตมาก เพราะเขาค่อนข้าง secret มากๆอะค่ะ ก็นอกจากละครที่ออกแบบรับตอนนี้อยู่นะคะ ก็มีหนังเรื่องใหม่ให้ติดตามชมปีหน้า แต่ว่าขออุบไว้ก่อนค่ะ เพราะบอกไม่ได้ ลองลองอยากลองดู เพราะว่าแบบรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะถ้าแบบลองเล่นแล้วแบบชอบอะถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาได้มาเล่นอีก เพราะว่าบทมันดีอะค่ะ มันเล่นได้เยอะมันเล่นลึกมาก เราได้เรียนรู้แบบอะไรเยอะมากจากเรื่องเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าถ้าไม่รับคงเสียดายมากๆอืม